ไม่เห่าหรือยัง
ก็ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายนะครับอันนี้ เป็นยาของคุณ ไปรับมาจากไหน
รับจาก รับจาก
โอเค
คลองหลวงครับ
คลองหลวงนะ
เขตติดต่อคลองหลวง
รับมาคอกเท่าไหร่
บอกให้หลบ
คอกเท่าไหร่
มันละหมื่นสองมันละแสนสองครับ
ผมเป็นสื่อมวลชนคุณมาทำอะไรเงี้ย
นี่ผมบอกนี่มันจะคุยกับคุณที่บอกให้คุณชิบหายอะไร
เขาจะทำเรื่องทำงานไม่เขาวุ่นวายอะไรนี่
กูวุ่นวายแล้วทำไมใครจะทำไม
พี่เคใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเพราะว่าเครดิตมา
เครดิตมาอ๋อแล้วไอ้อะไอ้ไอ้
ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกัน นะครับก็ เป็นผู้หาที่เราเฝ้าติดตามพฤติกรรมมานะครับเราเคยติดคุกมาใช่ไหม ออกมาเมื่อไหร่
หกเดือนเจ็ด
หกเดือนเจ็ดเดือน นะครับ ก็เป็นเพื่อประโยชน์ของสังคม นะช่วยบอกที่ว่าคนที่คิดจะทำต่อเนี่ย ได้รับโทษทางกฎหมายแล้วเป็นยังไงช่วยอธิบายให้สื่อจะได้เป็นคนอื่นจะได้ไม่ต้องทำพูดดิ
คือว่า ผมพูดไม่พูดอะไรครับ แต่คือว่าโทษขนาดนะครับเนี่ย
อืม โทษขนาดนะ โอเค ก็สื่อ ลงข่าวให้ความเป็นธรรมนะครับว่าตำรวจเราได้ทำตามหน้าที่ การใดๆก็ตามที่เป็นประโยชน์กับสังคม เพื่อประเทศชาติเราต้องทำ เพราะฉะนั้น จะมีอะไรกระบวนการอย่างอื่นอย่างไรเนี่ยเราคงจะไม่สนใจหรอก นะครับเพราะว่ามันไม่เป็นประโยชน์ ขอขอให้กำลังใจเจ้าที่ตำรวจขอขอบคุณเจ้าที่ตำรวจที่ช่วยทำงาน เราทำงานเรา บากบั่นเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาเนี่ยก็เพื่อประเทศชาติ เราไม่ทำเพื่อผลประโยชน์ของใครบางคนบางพวกบางกลุ่ม เพราะนั้นใครจะเลวใครจะชั่ว รู้อยู่กับตัวเราตัวมันเอง นะครับอยู่ที่ตัวมันเอง แล้วก็ ฝากบอกญาติพี่น้องด้วยนะ บอกให้เลิกซะนะอย่าคิดจะทำเพราะเรามีข้อมูลไว้หมดแล้ว ใครเป็นใคร นะครับ ก็ขอบคุณ
ผมก็ทำงานมาเพื่อทนายอ่ะ คำว่าศาลฎีกาถ้าไม่มีทนายไม่ไม่มีหรอก มันดูถูกนะ
ต้องแม่ง
ทำไมผมไม่รู้จักลูกตัวป่ะลูกเคยท่านประชา มันได้ดีเพราะพ่อมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยนี่